The Cup of Life บอลโลกของเรา นำเสนอโดย รถยนต์ซูซูกิ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ อะลีนามิน X Plus เสริมวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง ในผู้ที่ร่างกายอ่อนเพลีย บรรเทาอาการชาตามปลายมือปลายเท้า เนื่องจากขาดวิตามิน บี หนึ่ง ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บอลโลกของเราครับ The Cup of Life กับผมบีแหลมสิงห์ครับ เจอกันเป็นประจำแบบนี้แล้วถามหน่อยว่าจำภาพนี้ได้ไหมที่เดย ก็เชื่อว่าทุกคนจำได้แน่นอนละพิทิศนะครับ ภาพนี้เนี่ยถือว่าเป็นภาพเป็นที่สุดแห่งความทรงจำครับ ถ้าทุกคนจำใบแดงแจ้งโทษของเขาได้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทุกคนก็ต้องจำได้เช่นเดียวกันครับ กับภาพประกาศชัยวิ่งกลางปีกนะครับ โอ้โห ของเดวิดเบคแฮมครับ ที่เขาสามารถลบมลทิน ลบความเจ็บปวด ลบแค้น ลบทุกอย่างครับ ที่ยังลบลบไม่ได้ครับ มันต้องมาจากฝีเท้าเท่านั้นเดวิดเบคแฮมทำได้สำเร็จ นี่คือแมตช์ที่สองของการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันสอง ยี่สิบ ปีที่แล้ว เรายังอยู่กับ World Cup ฉบับเอเชีย หลังจากที่เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆของฟุตบอลโลกครับ ได้เห็นทีมจากเอเชียเข้าถึงรอบ สี่ ทีมสุดท้าย แต่แทบจะไม่มีใครดีใจด้วยเลยกับเกาหลีใต้ใน อี พี ที่แล้ว อี พี นี้ครับเราจะพูดถึงขวัญใจมหาชนคนกันเอง นั่นคือทีมชาติอังกฤษนั่นเองครับทีมชาติอังกฤษนะครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าในชั่วโมงนั้นเนี่ยโอ้โหใครที่เชียร์อังกฤษนี่รับรองเลยครับ เป็นช่วงที่หูตาอาจจะยังไม่ค่อยสว่างพอครับ <laughs> หูตาเริ่มสว่างในช่วงที่โลกอินเทอร์เน็ตกำลังจะเข้ามา อังกฤษมันไม่ได้เก่งอย่างที่คิดหรอกครับพี่ทิศหลายคนก็บอกอย่างนี้แต่จริงๆแล้วอังกฤษเก่งจริงหรือเปล่า ชุดนั้นอังกฤษเนี่ยเรียกว่ากำลังเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เก่งหรือเปล่าไม่รู้ตัดสินกันเอาเองครับ อังกฤษนั้นตกรอบที่สองในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ แล้วภาพแห่งความทรงจำก็คือการโดนไล่ออกของเดวิดเบคแฮม ซึ่งไปเสียเหลี่ยมให้กับเดียโก้ซิเมโอเน่ก็คือเฮียแป๋งกุนซือของแอตเลติโกมาดริดคนปัจจุบันนี่แหละครับ ในการแข่งขันรอบที่สอง โดนใบแดงไล่ออกและสุดท้ายอังกฤษแพ้ให้กับคู่ปรับตลอดกาลอย่างอาร์เจนตินานะครับใน World Cup ครั้งนั้นและตกรอบไปด้วยการแพ้จุดโทษ สี่ ปีต่อมาครับ อังกฤษแบกความผิดหวังซ้ำมา เพราะยูโร สองพัน ก็ไปไหนไม่ไกลเช่นเดียวกันครับ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้น นั่นก็คือ เวมบลีย์เอ็มไพร์พูลได้ถูกทุบลงนะครับแล้วก็สร้างใหม่ในที่เดิมเป็นนิวเวมบลีย์ที่เราเห็นในปัจจุบันนี้แหละครับกุนซือก็คือคิงเคฟครับเควินคีแกนก็ประกาศอำลาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแพ้กับทีมชาติเยอรมันในเกมอำลาสนามเวมบลีย์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากการยิงของดิดี้ฮามัน หรือว่าดิดมาฮามันที่ท่านเรียกกันนี่นะครับปรากฏว่าอังกฤษก็ต้องแหวกม่านประเพณีครับไม่เคยทำสิ่งนี้มาเก่าก่อนนั่นก็คือการจ้างโค้ชนอกเข้ามาคุมทัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับเขาคนนั้นก็คือกุนซือร้อยชู้ครับสเวนโกรันเอริกสันครับหลายคนก็ชอบแซวกันว่าเอริกสันเนี่ยไม่ต้องไปเรียกเลยกับเงินค่าเหนื่อยค่าอะไรครับขอเลขายี่สิบคนพอตอนนั้นก็แซวกันแบบนี้เป็นโค้ชที่มีเลขาครับชอบเลขามากสเวนนั้นเพิ่งนำลาซิโอครับครองแชมป์เกาโชเซเรียอามาได้อย่างสหาฮามครับเขาก็เลยดึงตัวมาตอนนั้นเขาเรียกว่าครองแชมป์ได้แบบสง่ามายุระเลยนะครับอย่างกับผู้กันเลยครับในตอนนั้นความเฟี้ยวของสเวนโกรันเอริกสันเข้ามาครับเขาเข้ามาพร้อมกับขุนพลของทีมชาติอังกฤษที่กำลังก้าวขึ้นมาเติบโตหลายต่อหลายคนครับแล้วก็สร้างผลงานสถานสวงในรอบคัดเลือกด้วยการบุกไปถล่มเยอรมนีครับคาที่เลยห้าประตูต่อหนึ่งนะครับจากการยิงแฮตทริกครับของไมเคิลเวนการยิงของสตีเวนเจอราร์ดลูกยิงไกลนะครับแล้วก็เอมิลเฮสกี้เกมนั้นอังกฤษชนะ ห้าหนึ่ง พวกเขามั่นใจสุดๆครับว่าจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้แบบแบบเบอร์ปรากฏว่าเกมนัดสุดท้ายอังกฤษนั้นต้องเจอกับทีมชาติกรีซที่บ้านตัวเองครับเล่นในถิ่นสบายใจขณะเดียวกันครับเยอรมันก็เจอกับฟินแลนด์ก็น่าจะชนะทั้งคู่ถูกไหมครับปรากฏว่าอังกฤษครับดิ้นรนจนถึงวินาทีสุดท้ายฟรีคิกน่าจะครั้งที่สิบแล้วครับในเกมนั้นโอ้โหผู้ตัดสินก็เป่าจะปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดให้ยิงฟรีคิกอยู่ได้แหละครับสุดท้ายแล้วลูกนั้นครับ เท็ดดี้หรือว่าเอ็ดเวิร์ดเชอริงแฮมเนี่ยแหละครับเป็นคนที่ไปบอกกับเดวิดเบคแฮมว่าไอทิศขออายิงเองนะครับเบคแฮมไม่ตอบอะไรแค่ผลักไปห่างๆแค่นั้นนะครับแล้วเบคแฮมก็ปั่นโค้งเข้าไปเสียบตะข่ายนะครับผ่านมือของอันโตนิสนิโคโปไลดิสผู้รักษาประตูทีมชาติกรีซเข้าไปตุงตะข่ายทำให้อังกฤษตีเสมอเป็น สองสอง อังกฤษดีใจกันสุดๆครับเพราะว่าเงี่ยงหูฟังแล้วปรากฏว่าเยอรมันก็ทำอะไรฟินแลนด์ไม่ได้ครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ ส่งให้เยอรมันต้องไปเพลย์ออฟนะครับแล้วก็เข้ารอบมาส่วนอังกฤษเข้ารอบมาได้แบบ ตอนแรกว่าจะบอกว่านิ่มๆนะครับกลายเป็นการเข้ารอบนัดสุดท้ายแบบทุลักทุเลของสเวนโกรันเอริกสันและทีมงาน แล้วทีนี้พอเข้าสู่รอบสุดท้ายในการแข่งขันที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นครับปรากฏว่าทีมชาติอังกฤษ ล้วงสลากออกมามีปิงปองเย็นแน่นอนงานนั้นเนี่ยผมอยู่นะครับการจับสลากเนี่ยเกิดขึ้นที่ปูซานนะครับประเทศเกาหลีใต้มีโอกาสได้ไปครับโอ้โหหนาวนะครับเขาก็ถามเลยว่าคนไทยหรือมาทำไมกันเยอะแยะว่าขนาดนี้เนี่ยประเทศที่เขาเข้ารอบนะเขามานักเข่าเนี่ยมาสิบคงนะพวกลืมมาทำแปะอะไรกันสามสิบสองคงเลยนะครับบอกว่าจริงๆเรามาสามสิบสามนะโทษนะครับขี้อยู่ในส้วมคนหนึ่งนะตอนนี้ยืนอยู่เนี่ยสามสิบสองเพราะเราคือชาติที่สามสิบสองอยู่เสมอในการเข้ารอบบอลโลกเมื่อก่อนนี้บอลโลกมียี่สิบสี่ทีมเราก็บอกว่าเป็นชาติที่ยี่สิบห้าคิดตู่ครับ <laughs> นะปรากฏว่าจับฉลากออกมา อังกฤษสิงโตตุ้งแช่ต้องเจอกับคู่ปรับอีกทีมหนึ่งที่เจอกันบ่อยมากนั่นก็คือสวีเดนครับสวีเดนนี่เคยเขี่ยอังกฤษชัดๆเลยตกรอบยูโรเก้าสิบสอง ขณะเดียวกันอังกฤษจับเจอกับไนจีเรียซึ่งตอนนั้นไนจีเรียแสบมากนะครับเป็นแชมป์ฟุตบอลโอลิมปิกปีเก้าสิบหกแต่ว่าพอถึงปีสองพันสองแล้วไนจีเรียไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแต่อีกทีมนึงครับที่อังกฤษต้องเจอนั่นก็คือทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองครับอังกฤษกับอาร์เจนตินามีเรื่องราวแห่งสงครามการยึดครองอะไรต่างๆมาตั้งแต่ก่อนเข้าปีหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ด้วยซ้ำแล้วก็มีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงมีการรบกันอย่างหนักหน่วงครับในยุคแปดสิบนั่นก็คือสงครามฟอล์กแลนด์นะครับสงครามฟอล์กแลนด์นั้นถือว่าเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่อังกฤษนั้นต้องเจอกับอาร์เจนตินาเนี่ยอย่างต่อเนื่องเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับทั้งในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งเกิดเหตุการณ์หัตถ์พระเจ้าของเดียโก้มาราโดน่านะครับส่วนพระเจ้านี่โจ๊กนะครับจากนั้นเนี่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทั้งสองทีมได้มาเจอกันอีกครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เมื่อสักห้านาทีที่แล้วและ สี่ ปีต่อมาทั้งคู่ได้มาเจอกันครั้งนี้มาเจอกันที่ World Cup ฉบับเอเชียเป็นนัดที่สองนะครับอังกฤษเข้ารอบมาก็จริงครับแต่พวกเขาเกือบเสียผู้เล่นไปถึงสามคนนะครับคนแรกครับก็คือเดวิดเบคแฮมบาดเจ็บกระดูกข้อเท้าร้าวในเกมเจอกับเดปอร์ติโวลาโกรุญญาในศึก ยู ซี แอล ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วหายทันอย่างหวุดหวิดที่สุดนะครับคนที่สองครับแกรี่เนวิลแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ็บไม่ได้มาบอลโลกขณะเดียวกันครับนักฟุตบอลอีกคนซึ่งขึ้นมาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในสมัยนั้นเป็นมิดฟิลด์พันหมาบ้าอีกคนหนึ่งของวงการครับและนั่นก็คือสตีเวนเจอราร์ดบาดเจ็บเช่นเดียวกันไม่ได้มาเดวิดเบคแฮมมาได้เนวิลไม่ได้มาเจอราร์ดไม่ได้มาคนที่มาแทนนี่สุดยอดไปเลยครับนั่นคือแดนนี่มิลครับ <laughs> กับเทเวอร์ซินแคร์ที่เพิ่งมีข่าวไปก่อนหน้านี้เองสำหรับเทเวอร์ซินแคร์นะครับเพราะนั้นแล้วเมื่อมาแล้วกลายเป็นว่า ไอ้สองคนนี้ที่มาแทนเนี่ยได้ลงสนามด้วยนะครับอังกฤษนั้นเสมอกับสวีเดนนะครับในเกมแรกหนึ่งประตูต่อหนึ่งลูกเสียประตูของอังกฤษก็มาจากการผิดพลาดของแดนนี่มิลนะครับจากนั้นครับแมตช์ไฮไลท์ของสิงโตตุ้งแช่ในครั้งนี้ครับเกิดขึ้นในรอบแรกนัดที่สองพวกเขาเจอกับทีมชาติอาร์เจนตินาครับเจอกับอาร์เจนตินาในตอนนั้นเนี่ยโอ้โหอาร์เจนตินาในยุคที่โดนสั่งตัดผมนะครับบางคนก็ตัดบางคนก็ไม่ตัดครับหิวก็ปวดอิ่มก็ปวดในตอนนั้นสำหรับอาร์เจนตินาแล้วก็มาเจอกับอังกฤษ และวันนั้น เจอกันตอนเย็นครับโอ้โหท่านที่ไม่ทันให้นึกถึงสภาพการจราจรในวันหยุดครับ เงียบขั้นนั้นเลยวันหยุดแล้วก็ในช่วงที่เราผ่านมาเนี่ยครับที่ผ่านโควิดเนี่ยมันเงียบแบบนั้นเลยนะครับผมเนี่ยทำข่าวอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ย ออกไปดูวิภาวดีนะครับในช่วงนั้น ห้าหก โมงไม่มีรถครับอ่านะครับไม่ใช่ตำรวจกั้นนะครับแต่ว่าไม่มีรถจริงๆครับในช่วงเวลานั้นเงียบสนิททุกคนเข้าไปหาที่ดูบอลกันนะครับเพราะว่าอังกฤษเจอกับอาร์เจนตินาปรากฏว่า ประตูเดียวตัดสินเกมครับนั่นก็คือจังหวะที่ไมเคิลโอเว่นโดนทำฟาวล์ครับไม่ใช่ใครครับ โปเชตติโน่ครับมาริซิโอโปเชตติโน่คนที่เคยมาคุมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์และเป็นตัวเต็งมันทุกครั้งที่ไม่ว่าใครจะเปลี่ยนกุนซือนี่ก็เป็นตัวเต็งครับโปเชตติโน่เป็นคนทำฟาวล์ไมเคิลโอเว่นนะครับตอนนั้นมีหลายคนครับหน้าตาคล้ายกันครับโปเชตติโน่ฮวนปาโบโซลินนะครับสุดท้ายแล้วอังกฤษได้จุดโทษและคนที่สังหารจุดโทษครับนั่นก็คือเดวิดเบคแฮมนั่นเองครับเดินเข้ามา เอาลูกบอลตั้ง สูดหายใจลึกๆนึกถึงหน้าเมียเขาไว้ <laughs> นะครับแล้วเดวิดเบคแฮมก็ซัดตุ้มเข้าไปตุงตะข่ายอย่างสวยงามเดวิดเบคแฮมวิ่งดีใจ สุดๆต้องบอกว่าไม่ถึงขั้นดีใจเจียนบ้าเหมือนกับตอนที่มาโกตาเดลี่ดีใจเมื่อตอนฟุตบอลโลก final ปี แปดสิบสอง นะครับแต่รู้เลยครับว่าทุกสิ่งอย่างที่มันอยู่ในใจของเขาเนี่ยมันถูกได้ยกออกไปและเกมนั้นเดียโก้ซิเมโอเน่อยู่ในสนามด้วยนะครับ อาร์เจนตินาเนี่ยเปลี่ยนประตูเพราะว่าคาร์ลอสโรอาผู้รักษาประตูของอาร์เจนตินาเมื่อปี เก้าสิบแปด ที่เซฟจุดโทษของอังกฤษได้เนี่ยแบตตี้เนี่ยนะครับไม่อยู่ในทีมแล้วเพราะเขาบอกว่าเขาจะเลิกเล่นในปี สองพัน เพราะโลกจะแตกเขาจะไป เรียกว่าไปเป็นรับใช้พระเจ้าแล้วก็เลยเลิกเล่นไปนะครับปรากฏว่าทุกวันนี้โลกยังวุ่นวายอยู่เลยนะครับยี่สิบกว่าปีต่อมานะครับสำหรับคาร์ลอสโรอาทีนี้อังกฤษครับประตูนั้นเป็นประตูชัยเดวิดเบคแฮมยกทุกสิ่งอย่างออกไปทำไมผมถึงบอกว่าเบคแฮมยกทุกสิ่งอย่างออกไปครับเมื่อปี เก้าสิบแปด ที่เบคแฮมโดนใบแดงไล่ออกในเกมเดียวกันที่เจอกับอาร์เจนตินา เดวิดเบคแฮมข้อที่หนึ่งครับถูกขู่ฆ่าครับ ถูกขู่ฆ่าโดยตัวเขาเลยนะครับเขาจะมีคนมาฆ่าเขาเพราะทำให้อังกฤษตกรอบสองครับที่สำคัญขู่ฆ่าทั้งครอบครัวนี่คือข่าวที่เลวร้ายที่สุดข่าวที่ปรากฏออกมาต่อหน้า พวกเราที่ได้เห็นกันทั้งโลกนะครับขณะเดียวกันครับมีบริษัทรับพนันถูกต้องตามกฎหมาย ได้เปิดอัตราต่อรองขึ้นมาว่าลูกชายคนโตของเดวิดเบคแฮมในตอนนั้นครับนั่นก็คือบรูคลินเบคแฮม จะติดทีมชาติอังกฤษนี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเจอกับทีมชาติอาร์เจนตินาไปบอลโลกนะและข้อที่สามโดนไล่ออกในการเจอกับทีมชาติอาร์เจนตินาเปิดอัตราล่อแมงเม่า เก้าสิบเก้าต่อหนึ่งเขาว่ากันว่าตอนนั้นเนี่ยคนเข้าไป บริษัทรับพนันถูกต้องตามกฎหมายแทงกันยับเลยครับโอ้โหนี่รวยเลยเพราะว่าบรูคลินไม่เอาเลยครับเรื่องบอลตอนแรกก็ทำท่าจะมาแต่สุดท้ายก้าวไม่ถึงพ่อครับนี่คือชัยชนะในครั้งนั้นซึ่งเบคแฮม ยกทุกอย่างออกไปกลายเป็นฮีโร่ของชาติอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนั้นเบคแฮมได้ปลอกแขนกัปตันทีมด้วยแล้วก็เป็นที่มาเลยครับว่ามาดเด็ดขาดมาดเบคแฮมนะครับเบคแฮมไม่ได้ใส่แรงเลอร์นะครับแต่ว่าเป็นมาดเด็ดขาดมาดเบคแฮมจริงๆในครั้งนั้นนะครับเขาพาทีมเข้าสู่รอบที่สองได้สำเร็จรอบแรกรอบสุดท้ายเสมอกับไนจีเรียแล้วก็เข้าไปเจอกับทีมชาติเดนมาร์กแล้วก็ผ่านทีมชาติเดนมาร์กไปอย่างสบายใจนะครับนี่คือผลงานของทีมชาติอังกฤษที่บอกว่าไฮไลท์สำคัญของอังกฤษครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คือการปราบอาร์เจนตินาซึ่งเป็นคู่ปรับทางสงครามกันมาโดยตลอดนะครับแม้ว่าอาร์เจนตินา นักประวัติศาสตร์ของพวกเขาจะบอกว่า นี่คือ บิดาของเราบางคนบอกงี้เลยเพราะอะไรครับเพราะนำเรือเข้ามาแล้วก็นำภาษาเข้ามาที่สำคัญนำฟุตบอลมาให้เราเตะด้วยอาร์เจนตินาเขาบอกแบบนั้นแต่จริงๆเนี่ยโหลบกันเละขนาดนั้นไม่น่าจะสามัคคีกันเลยนะครับเพราะนั้นแล้ว
นี่คือทั้งหมดทั้งมวลครับของการลบแค้นของทีมชาติอังกฤษที่สุมอกโดยเฉพาะเดวิดเบคแฮมพาพวกเขาเข้าสู่รอบต่อไปและแปดทีมสุดท้ายได้เจอกับทีมชาติบราซิลในยุค สาม อาร์ กับ หนึ่ง ลุงเป็นวันที่ถนนวิภาวดีรังสิตนั้นอุ้ยโล่งอย่างเหลือเชื่อจริงๆวิภาวดีรังสิตโล่งนักเรียนโดดเรียนมันเป็นยังไงติดตามได้ในวันพรุ่งนี้บอลโลกของเรา เสื้อคับหัวไหล่ใจมันเล็ก นี่มันไส้เด็กเล็กเกินไป บอลโลกของเรานำเสนอโดย อะลินามีน เอ็กซ์ พลัส เสริมวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง ในผู้ที่ร่างกายอ่อนเพลีย บรรเทาอาการชาตามปลายมือปลายเท้าเนื่องจากขาดวิตามิน บี หนึ่ง